ขับสอง Prerunner เน้นเข้าสวนกับ Toyota Revo Double Cab เครื่อง สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาพิเศษอยู่เพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้ว วันนี้น้องแป๊บมีรถกระบะตัวยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาพิเศษ เดี๋ยวมาชมสภาพตัวรถกันเลยนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนด้านหน้าคันนี้ก็เป็นกระจังหน้านะคะ แบบ Rocco นะคะ สวยหล่อทางหน้าสีดำมีแถบโครเมียม ตัดกับสีตัวรถซึ่งเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทานะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่าย รถของเราเน้นสภาพสวยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกส่องสว่างได้ไกลยามค่ำคืน เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้เราเปลี่ยนยางมาให้แล้วนะคะเป็นยางแม็กซีดนะคะพร้อมลุยพร้อมเข้าสวนนะคะเป็นยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นกันเดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างคันนี้น้องแป๊บก็มีบันไดด้านข้างมาให้ทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าในการขึ้นลงตัวรถนะคะ ภายในก็จะเป็นฟังก์ชันไฟฟ้าแล้วนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ง่าย เดี๋ยวมาดูว่ารถคันนี้เป็นรถสวยเดิมจากโรงงานหรือเปล่านะคะโอ้ยแข็งมากๆเลยนะคะ ทุกคันนะคะของเราก็มีเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด สภาพเดิมๆจากโรงงาน มาดูภายในกันบ้างนะคะ รุ่นนี้ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล สวยสะอาดสะอ้าน แล้วก็ตัดกับคอนโทรลด้านหน้าซึ่งเป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายแบบทันสมัยของรุ่นนี้เลย มาดูที่พวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านมี เอส อาร์ เอส Airbag ที่สำคัญนะคะ ก็มีฟังก์ชันเครื่องเล่นมาให้อีกด้วย คันนี้ไมล์อยู่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ถือว่ายังใช้งานปกติอยู่นะคะ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบหูฟังสำหรับด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันแอร์ก็สามารถปรับระดับตามความต้องการได้เลย อยากได้เย็นแค่ไหนก็เปิดได้เลยนะคะ มาดูที่เกียร์กันบ้าง เป็นเกียร์ออโต้ สามารถใช้งานทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย รุ่นนี้ก็จะมีปุ่ม Eco Mode และปุ่ม Power Mode มาให้ มีที่ตั้งแก้วสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าให้อีกด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้สำหรับผู้โดยสาร เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูความคงเดิมของประตูกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเม็ดอาร์คกลมสวยให้เห็นเดิมๆทุกจุดจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตของเรานะคะ ก็เดิมๆสภาพด้านหลังก็จะเป็น เบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะผ้า แล้วก็นี่เลยนะคะ มีที่ตั้งแขนพนักพิง แล้วก็มีที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเบลก็มีมาให้ทุกตำแหน่งเลย ความปลอดภัยมีมาให้ครบนะเดี๋ยวมาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้บ่งบอกให้เห็นว่าตัวรถของเราเดิมๆจากโรงงาน ด้านหลังก็มีแม็กไลเนอร์มาให้ เพื่อพร้อมในการบรรทุกสิ่งของให้สำหรับคุณลูกค้าที่เอาไปใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ E plus นั่นเอง ด้านหลังก็มีกันชนด้านหลังนะคะ สวยงามแข็งแรง เดี๋ยวมาดูด้านข้างสำหรับด้านซ้ายกันบ้าง เมื่อกี้ดูด้านขวาไปแล้ว สวยงามด้านซ้ายก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้มาดูนี่เลยนะคะ แข็งจริงๆอ่ะคุณลูกค้าขานี่เลยนะคะเม็ดอาร์คทุกจุดก็คือน้องแป๊บให้ดูวันนี้แบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถ Toyota Revo สี่ ประตูตัวยกสูงที่น้องแป๊บพามารีวิววันนี้ สนใจนะคะ คันนี้ราคาพิเศษมากๆนะคะ ราคาอยู่เพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิต หรือไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถจองล็อกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพ เพียงโทรหาน้องแป๊บที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า เก้า